คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Reel Love นะต้อนรับเดือนแห่งความรักนะครับ อยู่กันกับ จี ทู Go สูตรเดิมเลยนะครับ มีงบมา สองพัน นะ bet ยี่สิบ แล้วก็ auto ไป สามสิบ นะครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เกมนี้ก็น่าเล่นมากเลยนะเพื่อนๆนะ รูปสวยเหมือนจริงมากเลยนะ ดูผู้หญิงสิ หน้าตาจิ้มลิ้มมาก ผู้ชายก็คือแบบโอ้โหแอคอาร์ตอ่ะ scatter เขาจะเป็นรูปหัวใจนะครับ เราต้องลุ้นให้มันมานะ จะได้เข้า free game กันนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ เราก็มาดูซิว่า Reel Love เขาจะแจกโบนัสต้อนรับเดือนแห่งความรักไหมนะ อันนี้พูดไปเองนะครับ ไม่รู้เขาจะแจกไหมนะ ต้องแล้วแต่ดวงนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากจะลองเข้ามาเล่นเกมแบบผมนะ ก็ add Line ไปได้ที่ แอท จี ทู โก นะครับ แอท จี ทู จี โอ เอ แอล นะครับใส่ at ข้างหน้าด้วยนะ เขามีเกมให้เลือกเล่นมากกว่า หนึ่งพัน เกมเลยนะครับ ภาพสวย น่าเล่นมากๆเลย แล้วก็โบนัสแตกได้เงินจริงนะเพื่อนๆ
Hi, honey. Hey.
Hi honey เขาพูดอ้าว นั่นไง พูดปุ๊บมาเลยนะครับ หัวใจสามดวง เข้าแล้วนะครับ free game ในรอบนี้นะ สิบการหมุนฟรีนะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะ หลายใจนะเราเนี่ย ดูสิ ผู้หญิงเต็มเลยอะคูณไม่เท่ากันนะครับ แต่ละตัวนะ สาวใส่แว่นเขาก็จะคูณสอง น้องผมสั้นนี่เขาก็คูณสาม ส่วนไอ้สาวเซ็กซี่เขียวๆนี่เขาก็คูณสองนะครับเพื่อนๆดอกนี้นะครับ คูณสามรัวๆนะ ได้มา สองร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ เป็นสาวแว่นนะ เต็มหน้ากระดานเลย โอเค ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีกสองรอบนะเพื่อนๆถ้าตัวผู้ชายมาแบบนี้นะคะ มันก็จะเพิ่มตัวคูณให้ทุกตัวนะคะ เขาจะพูดว่า love you แต่ได้หัวใจทุกคนนะ แม่ไม่ธรรมดาได้เงินรางวัลก้อนโตมา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับ อันนี้คือไม่ได้จะหัวเราะกันใช่ไหม ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะเพื่อนๆ Love you หมุนฟรีเกมรอบสุดท้ายแล้วครับ จบไปแล้ว แปดร้อยสามสิบห้า บาทครับ ตอนนี้ก็เท่าทุนอยู่นะเพื่อนๆ ยังต้องหากำไรอีกเยอะๆนะครับจบไปนะครับ auto สามสิบ เราก็มา auto สามสิบ เหมือนเดิมกับ bet ยี่สิบ นะครับเพื่อนๆ ได้กำไรมาแค่ สี่ร้อย เองนะ ไปครับ ปั่นไปรัวๆเลยนะเพื่อนๆ scatter มันก็มาทุกอันอยู่นะ แต่ว่ามันไม่เข้าให้ครบสามตัวนะครับ ไม่งั้นก็จะได้ free game อีกหนึ่งรอบ กูจับ กูจับ พูดบ่อยๆก็ดีนะครับ เพราะว่ามันได้ตังค์เยอะนะ เฮ้ยน้องสาวผู้หญิง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับ คนคิดเกมนี้นะแม่งต้องเจ้าชู้แน่เลยนะ ผู้ชายคนเดียวผู้หญิง สามสี่ คนเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าได้หน้าผู้หญิงเยอะๆเนี่ยเขาก็จะได้เงินเยอะด้วยนะ อ้าวเรียบร้อยเดียวครับ หัวใจมาสามดวงนะครับ เข้าฟรีเกมเป็นครั้งที่สองกับเป็ดยี่สิบนะเพื่อนๆ มาครับ เราต้องบวกกำไรเยอะๆนะวันนี้ ตอนนี้สาวๆก็คูณหนึ่งกันอยู่นะเพื่อนๆ นี่ไงหน้าผู้ชายมาแล้วก็เพิ่มไปอีกคนละหนึ่งเป็นคูณสองนะครับ สามแล้วอะ โอ้โห หนึ่งร้อยสี่บาทครับ เหลืออีกห้ารอบสุดท้ายครับเพื่อนๆ Love you อ้าวทำไมมีอีนางคนนึงได้มากกว่าคูณหกแล้วนะ รักไม่เท่ากันอะ โอ้โห สาวผมสั้นคูณห้าเข้าไปแล้วครับ อ่ะ ได้หมุนเพิ่มมาอีกรอบนึงนะ หนึ่งรอบ ไปครับ จะหมดจะหมดก็มีมาเพิ่มนะ โอ้โห ได้มาอีกสอง ผมสั้นนี่มาบ่อยนะเพื่อนๆ สองร้อยสิบบาทครับ คูณเจ็ดเข้าไปแล้ว โอเคครับ ได้มา สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ สำหรับฟรีเกมในรอบเมื่อกี้นี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ auto อีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจบรอบนี้ถ้าไม่เข้าฟรีเกมผมจะพอแล้วนะครับ ก็มีกำไรอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เรามีทุนมา สองพัน นะ เพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะให้ผมลองไปเล่นเกมไหนให้ดูนะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะไปลองเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะ แล้วใครมีเทคนิคดีๆ ก็คอมเมนต์แบ่งปันกันบ้างนะครับ จะได้ไปลองทำตามกันดูนะ อ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าลงคลิปครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดรับชมกันนะ โอ้โห อ้าว มาอีกแล้วเรียบร้อยครับ ฟรีเกมรอบที่สามกับ bet ยี่สิบนะเพื่อนๆ มันเข้าง่ายมากเลยนะเกมนี้นะ อ่ะ สาวๆคูณกันไปเลย สาวแว่นมาครับ คูณสามแล้วนะ โอ้โห ได้เพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ ฮันนี่ คูณสอง แล้วก็ได้มาเพิ่มอีกสองรอบนะครับ ผู้ชายเขาก็แจกตัวคูณเก่งอยู่นะ อ่ะ เหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายครับ จะมีตัวมาเพิ่มให้อีกไหม เรียบร้อยครับ ฟรีเกมรอบนี้ ห้าร้อยแปดสิบสี่ นะ อ่ะ เดี๋ยว auto ไปให้หมดอีก สาม รอบนี้ผมก็พอแล้วนะครับ ได้มา สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะ ก็กำไรอยู่ สองพัน เลยนะเพื่อนๆ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ะ โอเค พอกันแค่นี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ